สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชา collabo เดือนธันวาคม มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon สามนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่ม สองพันหนึ่งร้อย ruby นะครับ หรือ เจ็ด รอบ แล้วก็จะเอาการันตีนะครับ หนึ่งครั้งนะว่าจะได้ collabo ไม่ใช่สิว่าจะได้ตัวอะไรนะ โอเค เราก็จะมาลุยกันเลยนะ สามตัวนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ก็ damage สามธาตุเลยนะ ถ้าได้มาทั้งสามตัวนะครับ ไฟน้ำไม้นะครับ ก็ skill ดีหมดเลยนะ ถ้าเอามา combo กันนี่จะน่าจะสุดยอดเลยอะ damage ธาตุไม้นี่เหมือนไทกะนะครับ คล้ายๆไทกะ โอเค รอบแรกนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มา รอบแรก สามร้อย ruby ขอให้ได้ ขอให้ได้ ตัวใหม่ ตัวใหม่ เบลก็ได้ ไอซ์ก็ได้ ริวก็ได้นะครับ โห บราวเด็กประถม แม่เจ้า บราวเด็กประถมนี่รู้สึกจะมาบ่อยเลยนะครับ เฮ้ย มูนวงดุริยางค์ของเล่น โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้เลย เอามา combo กับ อ่า บราวซึคุโยมินะครับ โอ้โห มูนอัศวินชั้นต้นนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ โอเค มูนนักท่องเวลา อะไรเนี่ย นี่มัน combo มูนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มูนหมูป่า เฮ้ย combo <laughs> นี่ไม่ใช่ collabo อ่า มูนนะ <laughs> คนที่อยู่รถแชมเปญ เอาแล้วไง เซนลี่รถเข็นเด็กน้อย โอ้โห ตัวเก่าเยอะมากเลยนะครับ โอเค รอบที่สองนะครับ รอบที่สองนะ รอบแรกก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้วงดุริยางค์นะ รอบที่สอง ตัวใหม่จะมาหรือไม่นะครับ มา ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ โอ้โห ฮิเมะ ตัวมาตาผมมีเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ฮิเมะก็มาอีกตัวละ โห บราวเตียงหุย เอามาแทงได้อยู่ แต่ว่านะ ผมมีตัวแทงแล้วไง มูนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ What the fuck อะไรเนี่ย แปดดาวอัลต้ามาเยอะมากเลยนะครับ แกเจ้าสำราญ โอ้โห ไม่น่าพูดเลยว่ามาเยอะมาก เอาเจ็ดดาวให้เลย ตัวต่อไป โอ้โห สมาชิกกองกำลังพิเศษ อะไรเนี่ยแปดดาวก็แปดดาวแบบ โคตรไก่กาเลยนะครับ โอ้โห เกลือหนักมาก เกลือแบบเกลือหนักมากเลยนะครับ โอเค รอบนี้นี่ใช้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ สิบเอ็ด มา รอบที่สาม ขอละ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เบล ริว ไอซ์ แปดดาวธรรมดาก็ได้ โอ้โห อาริส ราชินี โอ้โห เอาแล้วไง เริ่มแล้วไง ซัลลี่ ดาวินชี โอเค ตัวก๊อป <laughs> คือแบบมาครบแล้วไงเนี่ย อยากได้ตัวโคลาโบอะ มูนหมูป่ามาบ่อยเกิน มูนหมูป่า อะไรเนี่ย นักเวทขาวเจม โอ้โห ผมว่าลางไม่ดีละ ซัลลี่ตะบองเพชร อะไรเนี่ย What the fuck แม่เจ้า พิโก้ริมหาด โอ้โห โคนี่เล่นน้ำ โอ้โห ไปตีมทะเลเลยเหรอเนี่ย ไปตีมทะเลเลยเหรอเนี่ย เอาใหม่รีดวง <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมใช้สูตรก่อน ไม่เชิงว่าสูตรหรือเปล่านะ มา ช่วยข้าพเจ้าด้วย ช่วยข้าพเจ้าด้วย ลิลิ ลิลิลูก้า เรียกพรรคพวกของเจ้ามาเร็ว มา รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่า รอบที่สี่หรือรอบที่ห้าเนี่ยแหละครับ มา รอบที่สี่น่าจะใช่ ขอละ ขอละ เฮ้ย เฮ้ย มาจริงๆ เฮ้ย อะไรเนี่ย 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 ไอซ์มาแล้วนะครับ โอเค โอเค โอเคเลย ถ้ามาอีก ถ้าเหลือเบลกับริวนะครับ มา โอ้โห เรดแคป เอ็ดเวิร์ด ไอซ์มาแล้วนะครับ อืม damage ธาตุน้ำนะ เหลือ damage ธาตุไฟกับ damage ธาตุไม้ อลิสขาล็อก สายลับสมชาย โอ้โห คือแบบ ตัวแปดดาวก็ คนที่เรือเป็ด โอ้โห แม่เจ้า เทพีวีนัสโคนี่ เอาแล้วไง ทีมโคนี่มาละ แกะเจ้าสำราญ โอ้โห แกะก็มาบ่อยเกิน โอเคนะครับ ไอซ์ โอเค ไอซ์ ไอเรียกพวกมาเร็วเพื่อน เพื่อนมาช่าง เพื่อน เหลืออีกกี่รอบนะครับ อืม อีกสามรอบนะ เบล เบล เบลลูกเบล เบลกับริวต้องมาแล้ว มา ต่อไปนี้รอบที่ห้าเลยนะครับ มา เบลกับริวต้องมา มา มา ต้องมา โอ้โหแซนลี่ตัวซ้ำ อันนี้ก็ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แล้วต่อไป อายมาอีกแล้ว อายมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หรือว่าอายจะติดใจผมเนี่ย อายมานะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อายมาสองตัว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ติดใจผมหรือเปล่าเนี่ย อ้าวโห อันนี้ก็ติดใจผมเกิน อันนี้คือมาบ่อยมากเลยนะครับ คือแบบราชินีแห่งดวงใจริสเนี่ย โห ไม่ต้องมอบหัวใจให้ผมก็ได้ มอบริวหรือว่าเบลให้ผมก็ได้เนี่ย โคนี่มันหยุดฤดูร้อน โอ้โห ตีม ตีมทะเลมาแล้ว โห ล็อกเก็ตชาว นักเวทในตำนานเจม โอ้โห โคนี่กองเชียร์ what the fuck โห โอเคครับ ใจเย็นๆ save ชีวิตก่อน คือแบบอายมาสองตัวอะไรเนี่ย ผมต้องการเบลหรือว่าเบลนักผจญภัยมือใหม่หรือว่าริวพนักงานเผ่าเอลนะครับ สองตัวนี้ และอีกสองรอบนะครับ มา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไฟ มา เบล เบลต้องมาแล้วจังหวะนี้ เบล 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 ขอร้อง ริวก็ได้ damage ธาตุไม้ เบลธาตุไฟ โอ้โห แซลลี่แมกกาชีน แมกกาชีน เอาอะไรไง ผมว่า ดวงเริ่มไม่มาแล้วครับ โอ้โห มา double เลย มา double เลย คือแบบ อะไรเนี่ย โอ้โห มาสเมโลบาว ผมว่าไม่น่าได้แล้วแหละ โอ้โห โปรกอล์ฟ เค เอส เอ็ม โห รอบนี้น่าจะเกลือนะครับ โอ้โห บราวโตโคทัสึ โอ้โห หมดหวัง หมดหวังน้ำตาลิน นักบูไซมอน ครับผม ครับ นักเวทเจม โอ้โห นักเวท เสกเบลหรือว่าริวผมให้ผมก็ได้ โอ้โห โอเคครับ รอบสุดท้ายนะ มา รอบสุดท้ายหรือเปล่านะ หรือว่าผมจะเปิดอีกสามรอบเลย <laughs> ไม่ไหวจริงๆ อยากได้เบลกับริวนะครับ คือแบบ damage damage มันดีมาก เอ้ยไม่ใช่สิ คือตัวมันดีมากเลยนะครับ เบลกับริวอ่ะ ไอก็ดีนะ โอ้โห บราวหัวขโมย โอ้โห เดนิสรถขนมะนาว บ้าไปแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้ว คือแบบได้ตัวคาราโบแค่ตัวเดียวคืออาย อะไรเนี่ย อันนี้นักเวทเจมก็มาบ่อยเกิน โคนี่ก็มาอีกแล้ว นี่ทีมทะเลแบบ ทะเลทะเลจริงๆเลยนะครับ คือแบบไม่ไหวจะเคลียร์ มนรักพเนจร โอ้โห ไปพเนจรที่อื่นไป โอ้โห โคตรเซ็งเลย ลูกเสือเมอรี่ โอ้โห ไปเข้าค่ายเลยครับ ไปเข้าค่ายเหอะ ซันลี่รถเข็นน้อย โอ้โห ไปเข็นอยู่ทะเลไป อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เกลือจัดๆ เกลือแบบ เกลือมากๆ โอเคครับ เรา รอดูโคลาโบเลย มา การันตีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ออก มา มานะครับ เราก็จะ มาลุ้นเลยว่าจะได้เบลหรือว่าจะได้ริว <laughs> หรือว่าจะได้ไอ แล้วก็ตัวฟาดไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า มา รอ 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 กระดิกกี่ครั้งละ ขออีกสองครั้งกระดิก มารอบสุดท้าย ตึก ตึก หือ ปิด ปิดไว้ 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 ตัวอะไรครับคุณผู้ชม ตัวอะไร ผมไม่รู้นะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้โห เบล นี่แหละตัวที่ผมไม่อยากได้ มันกลับเอามาให้ผม คือแบบ โอ้โห เกลือมากเลย <laughs> โอ้โห สองพันเจ็ดร้อย รูบี้ แลกกับตัวนี้เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว โอ้โห แม่เจ้า ก็สรุปประมาณนี้เลยครับ ก็ โห คือแบบ อะไรเนี่ย ไม่ได้เบลหรือว่าไม่ได้ริวเลยนะครับ ได้อาย สรุปตัวที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาก่อน อ่า สรุปตัวที่ใช้ได้ ตัวที่ใช้ได้นะ <laughs> ตัวที่ใช้ได้ เออ นี่ก็มีแค่นี้แหละครับ คือแบบ เวลเนี่ยมันเป็นตัวแท้งนะครับ คือแบบ skill มันไม่ค่อยดี โอ้โห แต่เฮ้ย ต่อต้านพายุฝนเหรอ เฮ้ย ก็ โอเคโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะณที่นี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ